เฮ้ยมึงคงไม่ขับเหยียบซ้ำใช่ไหมเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ครับทุกคนผม Domerlost และตอนนี้เราอยู่กับเกม White Coat Red Hands ตัวเกมก็จะเล่าถึงตัวเราที่เป็นหมอผ่าตัดแล้วก็เผลอขับรถไปชนใครเข้าเรามีตัวเลือกระหว่างช่วยคนที่ถูกชนหรือจะปล่อยให้เขาตายไปทั้งอย่างนั้นข้างในตัวเกมจะเป็นไงก็เข้าเกมครับ โรงพยาบาลทั่วไปซินเดอร์ฟอลณห้องผ่าตัดเวลาตีสองสิบหกนาที โอ้ เราเป็นคนไข้เนี่ยมุมมองคนไข้ ด็อกเตอร์อามานเอาล่ะขออีกนิดนึงนะ นี่ค่ะกรรไกรค่ะหมอ ตัดไหมชิ้นสุดท้ายเฉียบเฉียบ เอาล่ะเสร็จแล้วทั้งหมดก็มีแค่นี้ ฟิว สองชั่วโมงแล้วเหรอคะเนี่ยก็น่าจะคงอย่างนั้นนะนะมันต้องใช้คนตั้งสี่คนดิความดันโลหิตพุ่งสูงจนเราเอาไม่ไหวน่ะ แต่ว่ามันก็สำเร็จลุล่วงดีนะคะ จุดจุดจุด อะหมายความว่าไง ทำไมด็อกเตอร์มันทำไมเมื่อกี้ในจุดจุดอ๋อใช่แล้วล่ะคอยสังเกตอาการเขาต่อไปนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าผมจะมาเช็คดูอีกทีเอาล่ะแล้วตอนนี้ผมต้องขับรถไปอีกไกลเลย อ่าตัวเราน่าจะเป็นด็อกเตอร์อามานแน่เลย เพิ่งผ่าตัดคนไข้เสร็จ กำลังเสร็จงานเลย งานหมอผ่าตัดของเราเสร็จงานตอนตีสองเว้ยเอาล่ะรีบออกจากที่นี่เลยดีกว่า ฉันไม่อยากกลับบ้านดึกอีกต่อไปแล้วไปที่ลิฟต์ หาห้องนี้เนี่ย เฮ้ยเกมทำมามีรายละเอียดนะทุกคนมีเสียงคนในห้องด้วยอ่ะ เนี่ยฟังเลย ประตูนี้น่าจะเปิดไม่ได้แฮะผมว่าเราไปดีกว่า ว่าจะมาเดินเล่นสำรวจซะหน่อย ตีสอง ยังมีคนอยู่โรงพยาบาลอยู่ครับไปที่ทางออก โอเค หมอที่อยู่เวรวันนี้ไม่อยู่แล้วเนี่ย แล้วตอนนี้เราต้องไปที่รถครับ มีรถเราคนเดียวด้วย หน้าโรงพยาบาลอย่างเงียบ ไปกลับเว้ย สิบนาทีต่อมา โอ้โหเปิดเพลงในรถอย่างชิลเลยเพื่อน เออ อืม เปิดเลยแล้วถนนอย่างมืดเฮ้ย โอเค จังๆเลยว่ะอะไรวะน่ะ ฉันเพิ่งชนคนไปเหรอโอ้พระเจ้า โอ้ไม่นะ เอ้ยเอาเพื่อน โอ้ไม่ นี่มันแย่แล้ว นี่คงไม่ใช่ไอ้พวกสแกมเมอร์ใช่ไหมอ่ะไอ้ที่มันชอบวิ่งตัดหน้ารถอ่ะแล้วฉันควรทำยังไงดีเนี่ย เราไปช่วยเขาครับเราเป็นหมอเราต้องช่วยชีวิตคนดิ ช่วยเลยช่วยฉันด้วย รีบหน่อย ไม่ต้องห่วงครับผมเป็นหมอผ่าตัดเดี๋ยวผมจะช่วยพาคุณไปโรงพยาบาลเองไม่ต้องกังวลหรอกช่วยด้วยเถอะได้โปรดเขาจะได้ตัวฉันแล้วฮะ ฮะใครอ่ะ โอเคเราเอาเราเขาขึ้นรถก่อนดีกว่าครับ ไม่ต้องห่วงคุณผู้หญิง โอ้โห ร้องไห้ข้างหูผมด้วย รีบไปดีกว่าครับ โอ้ยตกใจ รับโทรศัพท์ ใครโทรมาวะเนี่ย สวัสดีครับเล่าใครโทรมาเนี่ย ฆาตกรโทรมาเออปล่อยผู้หญิงคนนั้นไว้ตรงนั้นซะ เออไม่อะเธอต้องการความช่วยเหลือนะ ฉันบอกให้ปล่อยผู้หญิงคนนั้นวางไว้ตรงนั้นอะไรนะแล้วนายเป็นใครเนี่ย เธอรู้มากเกินไปแล้วเธอจะต้องตาย นายคือคนที่พยายามจะทำร้ายเธองั้นเหรอ ปล่อยผู้หญิงคนนั้นไว้ตรงนั้นซะหรือนายจะเป็นคนที่เสียใจแทนเหรอฮะที่ฉันพูดเนี่ยก็เพื่อตัวนายเองเลยนะเพื่อน ไม่ฉันจะไม่ทิ้งใครทั้งนั้นแล้วฉันจะบอกตำรวจด้วยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะนายมันคือฆาตกรแล้วฆาตกรควรได้รับสิ่งที่เขาควรได้รับคือเข้าคุกอะแหละ ก็เหมาะกับตัวแกดีนี่หว่า เอาล่ะแล้วตอนนี้ฉันต้องรีบออกจากที่นี่ ขึ้นรถ โอ้โหฆาตกรแม่งไล่อยู่ด้วยเรานี่มัน ลัคกี้จริงๆเลย ชดนะเนี่ย ชนคนไม่พอแล้วฆาตกรที่ก็จะมาไล่เราอีก ครั้งนี้ไม่ขับเร็วแล้วใช่ไหมเพื่อน <laughs> มาชนฆาตกรอีกนะ เฮ้ย คุณผู้หญิงอย่าร้องไห้เลยเดี๋ยวผมพาคุณไปโรงพยาบาลเดี๋ยวผมรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเอง โอ้ ดูเหมือนมันจะไม่ง่ายแบบนั้นนะสิ แย่แล้วไงเพื่อนมองทางเพื่อนหลักๆต้องมองข้างหน้าก่อนเฮ้ยมันชน ไอ้เวรนี่ มันเอาเหรอ จะว่าไปฉาก ฉากในเกมนี้ cutscene เยอะเหมือนกันนะเนี่ย รีบเลยเพื่อนไม่ต้องขับช้าละรีบเลยปิดให้สุด รถถึงรถมันจะเก่าแต่มันคนแต่สิ่งที่สำคัญคือคนที่อยู่เบื้องหลังพวงมาลัยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืมมันเอาเหรอเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ ไปเลยเพกซัส เฮ้ยมันชนอีกไปอ้าว แฮะ ไม่ได้แดกหรอกเว้ย โอ้โอ ผมมีลางสังหรณ์ ไม่หรอกมั้ง คงไม่โดนมันดักหรอกใช่ไหม เฮ้ยมาถึงโรงพยาบาลแล้ว อ้าวสวยดิ แต่โรงพยาบาลดูเหมือนไม่มีคนอยู่เลยอะ รีบจอดเลยเพื่อน โอ้ยถึงละในสุดพวกเราก็ทำได้ เอ๊ะ ฉากจบที่หนึ่งทับสอง Good Ending ถ้านายสนุกกับเกมนี้แล้วก็อย่าลืมไปเล่นฉากจบอื่นๆด้วยนะมี checkpoint ให้แล้วจ้าโอเค อีกฉากจบหนึ่งมันก็จะเป็นฉากจบที่เราเลือกไม่ช่วยผู้หญิงคนนั้นนะ เอาล่ะครั้งนี้ขอโทษนะครับคุณผู้หญิง แต่คุณผู้หญิงผิดเองนะ ที่วิ่งมาในที่มันมืดอย่างนั้นน่ะผมแค่ต้องการกลับบ้านไม่อยากกลับบ้านสายแค่นั้น ไม่ช่วยเลย ฉันฉันทำไม่ได้ ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคนฉันกลัวฉันกลัวเป็นเธอจะไปด้วยกับฉันไม่ได้หรอกไม่งั้นฉันจะเสียทุกอย่างทั้งใบขับขี่ทั้งชื่อฉันไม่อยากเห็นตัวเองอยู่ในคุก อาดิโอคุณผู้หญิง ในชีวิตจริงอย่าไปทำอย่างนี้นะทุกคน เฮ้ยมึงคงไม่ขับเหยียบซ้ำใช่ไหมเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเค ก็นึกว่าแม่งจะเลียวขนาดนั้น จบเลยหรือเปล่า อ้าว ยังมีต่อด้วยฉันทำอะไรลงไปเนี่ยฉันอยากจะช่วยผู้คนนายยังสามารถช่วยเธอได้ใครวะ เฮ้ย เฮ้ยมันตามถึงบ้านเลยเหรอ ทำไมอ่ะ อะไรอ่ะ นี่ฉันดื่มมากเกินไปเหรอ น้ำเย็นน่าจะช่วยฉันส่างเมาได้นะ ไปหยิบน้ำเพื่อนเราก็ไปล้างหน้าของเรา เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้เราไปอาบน้ำเลยเหรอหรือว่ามากินน้ำเย็นสิ โอเคทำอะไรไม่ได้แล้ว โอเคคาซิโอคนเดิม กับการดู live stream ของเขา เสียงต้องสำรวจบ้านก่อน ไม่มีใครใช่ไหม งั้นเราไปกันดีกว่า ไปอาบน้ำ ถ้าจำไม่ผิดห้องน้ำน่าจะอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมเพื่อน layer บ้านอย่างนี้ layout แบบนี้ผมเคยเล่นมาละ เฮ้ยเดี๋ยวมันเปิดประตูไงเนี่ย หรือมันไม่ใช่ที่นี่ เสียงอะไรอะ เสียงที่เราลงบันไดเหรอ ไม่รู้ครับอ๋ออ้าวอยู่ชั้นนี้แทนเหรอ ปิดประตูก่อนแล้วกัน ล้างหน้า อย่านะอย่ามาจึกพึ่มด้านข้างโอเคกูว่าแล้ว นั่นมันอะไรวะน่ะ นี่ฉันกำลังหลอนเนี่ย ฉันควรไปนอนดีกว่า ต้องรีบเลย เอาแล้ว บาปมันเริ่มตามหลอกหลอนนายแล้วเพื่อน โอ้ลืมปิดประตู เป็นมุมที่แย่มาก นั่นมันอะไรอ่ะฉันได้ยินอะไรบางอย่างอยู่ใต้เตียง ฉันควรไปเช็คดูหน่อยโอ้ โอ้ไม่นะ ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่หว่า เฮ้อ นายยังสามารถช่วยเธอได้ มันยังไม่สายจนเกินไป จุดจุดจุด ไปเลย มันยังไม่สายจนเกินไป ออกจากบ้านหลังนี้แล้วก็ไปที่ประตูครับ หน้าประตู หมายความว่าไงอ่ะ ใครมา หรือเราจะไปมอบตัวอ๋อ เฮ้ยเรากลับมารับเธอ อ่าสุดท้ายตัวเราก็กลับใจครับฉันหวังว่าเธอยังมีชีวิตอยู่นะ คุณผู้หญิง ฮัลโหล เธอตายไปแล้ว นายฆ่าเธอ อ่าเรียบร้อยเลย เธออยู่ที่นี่ ไอประโยคสีแดงนี่มันเป็นเสียงที่หลอกหลอนอยู่ในตัวเราหรือเปล่าในหัวเราเปล่า โอ้ น่าจะเป็นความผิดครับ ความผิดที่เราอยากลืมมันแต่ก็ลืมไม่ได้มันเลยเป็นเสียงหลอกหลอนในหัวเรา อืมเอากินเหล้ากินยาแล้วเพื่อน ฉันฆ่าเธอ ไปมอบตัวเพื่อน นายทำไปแล้ว ฉันไม่สมควรที่จะเป็นหมอแล้วฉันเป็นฆาตกร ฆาตกรควรจะได้รับสิ่งที่เขาสมควรได้รับ อืมโอ้ โอเคเลย เจ้าจริงเหรอเพื่อน ไปมอบตัวก็ยังทันนะ หรือไปฆ่าไปล่าไอ้ฆาตกรที่มันล่าคุณผู้หญิงคนนั้นก็ได้แล้วก็ตัวเองก็ค่อยไปมอบตัว อย่า เออ ฉากจบที่สอง Bad Ending ก็เป็นเกมอินดี้สั้นๆเนาะทำมากลมกล่อมอร่อยดีรสชาติกำลังดีเลยครับทุกคนโดยส่วนตัวแล้วผมชอบมากๆโอเคก็มาถึงช่วงท้ายคลิปกันละถ้าเคยชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะมีตรงไหนอยากบอกอยากแชร์หรือมีเกมมาแนะนำก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้มีเพียงแค่นี้แหละแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ